นี่มีคนบอกว่าแม่เล่าข่าวสงครามหน่อย แม่ว่ามันทำกับคนไทยเกินไปไหม ขอความคิดเห็นจากแม่ ก็เสือกไปทำงานต่างประเทศทำไมอะ ประเทศไทยมีงานให้ทำเยอะๆ ทำไมไม่ทำ ต่างด้าวอ่ะ จากเขมร จากลาว จากพม่า จากเวียดนาม แห่กันเข้ามาทำในบ้านเราตั้ง 10 ล้านคนต่างด้าว แล้วมึงอยากไปทำงานประเทศอื่น มึงก็ต้องทำใจ การที่เราจะไปทำงานประเทศไหน เราก็ต้องศึกษาประเทศเขาใช่ไหม ว่าประเทศมันเนี่ยมีสงครามมาตลอด เพราะนั้นอยากจะไปอยู่ประเทศของมันก็ต้องทำใจ นี่พูดตรงๆ ประเทศไทยเราก็สุขที่สุดแล้ว อยากจะกินอะไรก็ได้กิน อยากจะดูอะไรก็ได้ดู อาหารถูกจะตาย อร่อยด้วย เวลามันรบอะมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอก มันก็ปาระเบิดเข้ามา มันก็ยิงกราด มันไม่มาดูหรอกว่าไอ้นี่คนไทย นี่คนอิสราเอล มันไม่ได้มาดู เรียกอะไรอ่ะ โดนลูกหลงไง
สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้าน รัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับ ก็สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ คนไทยเฮานะครับ แล้วก็พี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วโลกนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องก็ได้ฟังนะครับ ต้นคลิปนะครับ ผมบ่อยากเอาหน้าเพิ่นออกมานะครับ ผมบ่อยากเอาหน้าเพิ่นมาให้พี่น้องเห็น แต่ว่าพี่น้องก็คงพอสิรู้ว่าผู้ใดนะครับ แล้วก็ผมบ่ขอเอ่ยถึงชื่อคนผู้นี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยอยากมาเว้าเรื่องนี้นะครับ ในฐานะผมเองก็เป็นแรงงานที่ใช้แรงงานอยู่ในต่างประเทศ เกือบครึ่งชีวิตพี่น้องนะครับ เกือบครึ่งชีวิตแล้วนะครับ 20 กว่าปีแล้วที่อยู่แต่ต่างประเทศนะครับ แฮ่งรอบนี้ 10 ปีแล้วครับ ที่บ่ได้กลับบ้านพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ผมก็เลยให้พี่น้องได้ฟังคลิป เกี่ยวกับคำเว้าคำจาเพิ่น แล้วเราก็มาคุยกันนะพี่น้อง อย่างอื่นอย่างแรก ผมก็อยากบอกว่า ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติของผู้ที่ได้รับ เขาเอิ้นว่า คือบ่อยากนั่นไปหลายเนาะพี่น้อง ได้รับภัยในรอบนี้นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกคนนะครับ บ่ว่าสิเป็นญาติของผู้เสียชีวิต แล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เสียใจอีหลีครับ เสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ เพราะว่าแต่ละคนจะตั้งเป้าหมายในชีวิตนะครับ ยอมให้เจ้าของไปลำบาก เพื่อสิให้คนอยู่ข้างหลังครอบครัวอันเป็นที่รักนี่ ได้อยู่ดีกินดีนะครับ ยอมทุกอย่างพี่น้อง ผมเป็นแรงงานที่เฮ็ดงานอยู่ในต่างประเทศ ผมเข้าใจในความรู้สึกของคนที่มาเฮ็ดงานดีนะครับ แล้วสำคัญนะครับพี่น้อง ที่ผมให้พี่น้องได้ฟังคลิปเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คนไทยเฮาบ่น่าสิได้ยินคำนี้แม่นบ่ครับพี่น้อง อยู่ในช่วงที่ทุกคนก็เสียใจนะครับ ทุกคนก็เสียใจ พี่น้องคิดว่ามีไผอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้บ่ครับ ในเมื่อมันเกิดแล้ว ถ้าคุณบ่ให้กำลังใจนะครับ คุณก็อยู่ซื่อๆ เฉยๆ แม่นบ่ครับ บ่แม่นออกมาเว้าให้คนแบบนี้นะครับ แม่นอยู่ คุณเว้าได้ เพราะว่าคุณบ่เคยสูญเสียมั้งนะครับ คุณบ่มีความรู้สึกว่าเจ้าของสิสูญเสียหยัง แม่นบ่ครับ คนที่เพิ่นไปเฮ็ดงานต่างประเทศ เพิ่นก็คิดว่า ต้องสร้างครอบครัวให้เจ้าของ ต้องเบิดหนี้เบิดสิน ต้องนู่นนี่นั่น อย่าลืมนะครับ แต่ละคนเกิดในสถานที่ที่ต่างกัน มีพื้นฐานแต่ละหม่องที่บ่คือกันพี่น้องนะครับ เจ้าเองเกิดพื้นที่ที่ตื่นมาเฮ็ดงาน มีเงินใช้ มีเงินอยู่กินนะครับ แต่บางคนเกิดในพื้นที่จั่งภาคอีสานภาคเหนือจั่งซี้ อยู่กับการเพาะปลูกนะครับ อยู่กับการเพาะปลูกนู่นนี่นั่นนะครับ บางเทื่อเนี่ย เจอภัยแล้ง เจอภัยน้ำท่วมพี่น้อง มันก็แทนที่สิลงทุนไปแล้วได้ทุนคืนมา มันก็บ่มี มันขาดทุนนะครับ ให้คิดเบิ่งเอานะครับ ว่าขาดทุนแบบใด พอเฮาลงทุนไปรอบนี้ น้ำท่วม ภัยแล้ง เฮาก็ต้องหาแนวมาเฮ็ดใหม่อีก นั่นแหละครับ มันก็เลยเป็นหนี้พอกพูนไปเรื่อยๆ แล้วมันเป็นหนี้สะสมมาเรื่อยๆ พี่น้อง บางคนเกิดมาบ่รู้ซ้ำหนี้ พ่อแม่เป็นหนี้แต่ตอนใด แต่ว่าเห็นแต่หนี้ ธ.ก.ส. แม่นบ่ครับ เอ้า ก็ให้คิดกันเอาว่าหนี้ ธ.ก.ส. เป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากอธิบายหลายนะครับ นั่นแหละ ก็เลยคิดว่าเพิ่นออกมาเว้าว่างานเมืองไทยมีตั้งเยอะตั้งแยะ เป็นหยังคือบ่เฮ็ด เป็นหยังคือให้พวกต่างด้าวเข้ามาเฮ็ดเป็น 10 ล้านคน ก็จั่งบอกแล้วครับ คนบ่เคยเป็นหนี้เป็นสิน หรือคนบ่นั่นน่ะ บ่รู้หรอกครับว่ามันเป็นแบบใด คือเฮาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทยนี่ สมมุติได้ 20,000 บ่พี่น้องนะครับ ได้ 20,000 แต่ว่าบ่ได้อยู่บ้านเจ้าของครับ ไปเฮ็ดอยู่ต่างจังหวัด อยู่กรุงเทพฯ จั่งซี้ ค่าใช้จ่ายเงิน 20,000 มันเหลือจักบาทพี่น้อง นั่นแหละครับ ให้คุณที่มีวุฒิภาวะคนนี้นะครับ มีวุฒิภาวะ มีหน้าตาทางสังคม ให้ย้อนกลับไปคิดแหน่นะครับ คนที่บ่เคยอยู่กับคนแบบบ้านเฮาอีหลีเนี่ย สิบ่รู้นะครับ เพราะว่าบางคนก็อยู่แต่สังคมในเมืองแม่นบ่ครับพี่น้อง แต่คนอื่นเพิ่นบ่เว้านะครับ คุณผู้นี้เพิ่นออกมาเว้าเนี่ย มันเป็นการตอกย้ำนะครับ ว่าไปแล้วบ่รู้ติว่าเขาเกิดสงครามโน่นนี่นั่น จั่งซี้นะครับ ทุกคนก็คิดว่าเรื่องนี้มันบ่มีอิหยังเกิดขึ้นแล้ว ถึงได้ไปกันนะครับ เพราะว่ามันเงียบมาโดนแล้ว แล้วก็คนที่ส่งไปก็คือรัฐบาลนะครับ บ่มีผู้ใดซื้อตั๋วเครื่องบินไปเองได้ครับ อิสราเอลไปเฮ็ดงานนะครับ สิบอกให้ ต้องผ่านกรมแรงงานครับ จั่งสิไปได้นะครับ ก็คือทางรัฐบาลไทยก็ประเมินแล้วทุกสิ่งทุกอย่างถึงได้ส่งคนงานไปนะครับ คิดให้มันดีๆ ก่อนสิออกมาเว้านะครับ บ่แม่นว่าเฮาไปเองได้นะครับ ถ้ามีอยู่มีกินเนี่ย เขาบ่ดิ้นรนหรอกครับ บ่ต้องไปนะครับ ถ้าให้กำลังใจคนบ่เป็นก็อยู่ซื่อๆ ก็บ่ต้องออกมาเว้าให้คนอื่นได้เสียใจนะครับ ผมบ่คิดว่าสิได้ยินจากปากคนไทยในเรื่องนี้ ในตอนที่ถือว่ามันเป็นเรื่องอ่อนไหวนะครับ ผู้สูญเสียเพิ่นมีหลายนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังประเมินบ่ได้ว่าเท่าใดครับ ก็คือคุณท่านนั่นล่ะ คุณท่านอยู่ซุมื้อนี้ เฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี้ เฮ็ดรายการนั่นรายการนี้ เฮ็ดเพื่อหยัง เฮ็ดเพื่อเงินครับ เฮ็ดเพื่อเงิน คนที่ไปเพิ่นก็ไปหาเงินคือกันนะครับ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพื่อโตเจ้าของนะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดเพื่อครอบครัวและคนข้างหลังนะครับ คือก้าวขาออกจากบ้านแล้วนี่ ขึ้นเครื่องบินพ้นดินบ้านเฮาแล้วเนี่ย แต่ละคนบ่รู้หรอกครับว่าสิไปเจอสถานการณ์แบบใดครับ เฮาประเมินบ่ได้ เฮาบ่รู้นะครับ เพียงแต่ว่าเฮาไปเฮ็ดก็เฮ็ดเต็มที่ รักษาตัวเองในตอนนั้นให้ดีนะครับ แล้วก็อย่าว่าแบบนี้เถอะครับ อย่าว่าแบบว่าเดือดร้อนมาก็ต้องเดือดร้อนรัฐบาลโน่นนี่นั่น บัดเวลาไปคือบ่คิด คิดเบิดทุกคนนั่นแหละครับ ก็ยังบอกว่าคนส่งไปก็คือรัฐบาลเฮาเองนั่นล่ะ พี่น้องคิดจั่งใดครับ สำหรับคนที่ออกมาเว้าแบบนี้นะครับ บ่น่าเชื่อว่าสิเป็นคนมีวุฒิภาวะสูง มีหน้าตาทางสังคมออกมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่น่าสิเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ผมก็เว้าได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ผมก็อุกอั่งอยู่ในใจคือกัน เพราะว่าเห็นภาพ ทั้งๆ ที่บ่แม่นญาติพี่น้องนะครับ เห็นภาพในข่าวในหยังนี่ ที่สำนักข่าวแต่ละสำนักนี่ไปถ่ายทำถึงบ้าน เห็นสภาพพี่น้องเพิ่นแล้วนี่ พ่อแม่พี่น้องลูกเมีย มันแน่นอยู่ในใจพี่น้องนะครับ ผู้ใดบ่ถืกบ่รู้ ก็อย่าเว้าให้กันแบบนั้นนะครับเนาะ มีวุฒิภาวะแล้วนะครับ แทนที่สิเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจกัน เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเอาพี่น้องเฮากลับเมืองไทยให้ได้นะครับ เฮ็ดจั่งใดสิซ่อยเหลือแบบใด ต่อไปต้องเป็นแบบนี้นะ ให้กำลังใจญาติจั่งใดจั่งซี้นะครับพี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์มาครับ ว่า เพิ่นสมควรสิออกมาเว้าแบบนี้บ่เนาะครับ ผมก็อยากให้กำลังใจนะครับ อยากให้กำลังใจญาติพี่น้องของผู้ที่สูญเสียนะครับ บ่ว่าสิเป็นญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องของคนเจ็บ แล้วก็รวมถึงคนที่ได้กลับบ้านก่อนกำหนดนะครับ พี่น้อง ก็ถ้าเฮากลับมาปลอดภัยก็ดีแล้วครับ เฮาจั่งมาหาตั้งต้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แล้วก็คิดว่าคือสิบ่มีการสูญเสียหลายเนาะนะครับ ตามที่ได้ฟังมาก็เป็น 10 นะครับ คงสิบ่มีเพิ่มนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ในจำนวน 10 ที่ว่านั่น ก็ขออย่าให้เป็นคนไทยเฮานะครับ เพราะว่าก็ผู้ใดก็บ่ดีทั้งนั้นล่ะครับ ในความรู้สึกนะครับ ในการสูญเสียแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกคนก็คือความหวังของครอบครัวนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ จั่งใดก็สู้ๆ กันต่อไปนะครับ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ